สวัสดีค่ะ วันนี้บุญทวีก่อสร้างภูมิใจนำเสนอผลงานสร้างบ้านชั้นเดียวยกพื้นสูงทรงปั้นหยาสไตล์โมเดิร์น มีดีไซน์ที่สวยงามและทันสมัยมากๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้หน้ายาว สิบสองจุดห้า เมตร กว้าง เก้าจุดห้า เมตร พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร แบ่งพื้นที่การใช้งานเป็น สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ แต่เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่นะคะ มี Walk-in Closet ในตัวด้วย ห้องเก็บของ โถงรับแขก แล้วก็ห้องครัวที่ต่อเติมยื่นออกมาจากตัวบ้าน ที่เน้นความโล่งโปร่งสบายไร้กลิ่นอับมารบกวนสมาชิกในบ้าน ตอบโจทย์การอยู่อาศัยสำหรับครอบครัวเล็กที่มีพื้นที่จำกัด แต่ก็ยังคงความโมเดิร์นเรียบหรูทันสมัย เหมาะกับหนุ่มสาวยุคแห่งเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ค่ะ ขออนุญาตเริ่มที่โถงประตูเข้าบ้านและผนังบ้านด้านหน้านะคะ ในส่วนนี้จะตกแต่งด้วยระแนงไม้เทียม ดับเบิลยู พี ซี สีบีช ไม้ ดับเบิลยู พี ซี เป็นวัสดุที่ผสมระหว่างไม้แล้วก็พลาสติกค่ะ ทำให้ได้ลุคของไม้จริง แต่ก็มีความทนทานต่อสภาพอากาศ ไม่ผุกร่อนหรือว่าซีดจางง่าย สีบีชจะช่วยเพิ่มความอบอุ่นและแลดูเป็นธรรมชาติ ช่วยเสริมความโดดเด่นและมีมิติให้กับตัวบ้าน ในส่วนของประตูเข้าบ้านเป็นประตูโทเทมเทคโนโลยีจากญี่ปุ่น พร้อมมือจับระบบ digital door lock เป็นประตูที่มีคุณภาพสูงและขึ้นชื่อเรื่องของความปลอดภัยและความแข็งแรง ตัวประตูได้รับการออกแบบมาให้ป้องกันการงัดแงะได้ดี และเพิ่มความสะดวกสบายด้วยระบบดิจิตอลล็อกที่สามารถปลดล็อกได้ด้วยรหัสผ่าน ลดความยุ่งยากในการใช้กุญแจ และเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้อยู่อาศัยในบ้าน การผสมผสานวัสดุตกแต่งที่ทันสมัยอย่างระแนงไม้เทียมกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยของประตูระบบดิจิตอลล็อกนะคะ ทำให้บ้านดูทั้งหรูหราแล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในปัจจุบันนี้ค่ะ การตกแต่งพื้นของบ้านหลังนี้นะคะ จะเลือกใช้วัสดุอยู่ สาม ชนิดค่ะ ก็คือกระเบื้องแกรนิโต กระเบื้องพอร์ตเลน แล้วก็กระเบื้องยางค่ะ เป็นการผสมผสานที่ช่วยสร้างบรรยากาศที่หลากหลายภายในบ้าน โดยแต่ละชนิดนะคะ มีคุณสมบัติและให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน ช่วยเสริมให้แต่ละห้องมีความโดดเด่นและเหมาะสมกับการใช้งานในแต่ละพื้นที่ค่ะ กระเบื้องยางจะเลือกปูในห้องนอนมาสเตอร์ ห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องแต่งตัวค่ะ เพราะว่าเป็นวัสดุที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและนุ่มนวลเมื่อเท้าสัมผัส และยังมีคุณสมบัติในการดูดซับเสียง จึงช่วยลดเสียงเดินและเพิ่มความเงียบสงบภายในห้องได้ กระเบื้องแกรนิโตเลือกปูในห้องนอนที่สอง โถงทางเดิน ห้องเก็บของ แล้วก็ห้องครัวค่ะ เพราะต้องการความแข็งแรงทนทาน กระเบื้องแกรนิโตมีพื้นผิวที่แข็งแรงทนต่อรอยขีดข่วนทำความสะอาดง่าย จึงเหมาะกับพื้นที่ที่มีการใช้งานหนัก และยังมีความเงางามช่วยทำให้พื้นที่นั้นดูสว่างและกว้างขวางมากขึ้น กระเบื้องพอร์ตเลนเลือกปูในห้องน้ำค่ะ เพราะว่ากระเบื้องรุ่นนี้มีความแข็งแรงทนทานมาก ไม่แตกหักง่าย รับน้ำหนักได้มาก รับแรงกระแทกได้ดี ค่าการดูดซึมน้ำต่ำ เมื่อพื้นเปียกจะไม่ลื่น จึงเหมาะที่จะนำไปปูพื้นและผนังในห้องน้ำค่ะ งานฝ้านะคะจะเป็นฝ้าหลืบซ่อนไฟซ่อนรางผ้าม่านค่ะ เป็นการออกแบบให้มีการซ่อนรางผ้าม่านเพื่อปกปิดความไม่เรียบร้อยของรางผ้าม่าน ส่วนฝ้าหลืบซ่อนไฟนะคะ จะช่วยทำให้บ้านดูเรียบหรู เคล็ดลับที่น่าสนใจของฝ้าประเภทนี้ก็คือการเว้นความกว้างของหลืบค่ะ เว้นประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าผ้าม่านมีรางที่มีขนาดใหญ่ค่ะ โดยเฉพาะม่านสองชั้น หากเว้นช่องแคบเกินไปอาจทำให้เกิดปัญหาการติดตั้งรางผ้าม่านได้ รวมถึงการใช้อุปกรณ์เจาะยึดสายไฟค่ะ ในส่วนของระบบไฟส่องสว่างภายในบ้านนะคะ จะเป็นไฟซ่อนฝ้าค่ะ แสงสว่างที่ได้จะดูนวลตาแล้วก็สบายตามากกว่า ช่วยเพิ่มบรรยากาศในบ้านดูอบอุ่น แล้วก็ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย และยังมีระบบไฟแถบด้วยนะคะ ช่วยเพิ่มลูกเล่นให้กับบ้านด้วย ระบบแอร์นะคะ จะเป็นแอร์แบบฝังฝ้า ทั้งบ้านนะคะ มีแอร์ทั้งหมด สี่ ตัวค่ะ มีที่ห้องนอน master ห้องนั่งเล่น ห้องโถง ห้องแต่งตัว ข้อดีของแอร์ฝังฝ้าก็คือแอร์จะเย็นฉ่ำทั่วทั้งบ้านนะคะ แล้วก็ไม่มีช่องว่างระหว่างแอร์กับผนัง ทำให้หมดปัญหาเรื่องฝุ่น และทำให้ห้องดูกว้างขวางมากขึ้นค่ะ การออกแบบห้องน้ำของบ้านหลังนี้นะคะ จะให้ความรู้สึกเรียบง่ายแล้วก็หรูหราไปพร้อมๆกันค่ะ โดยเฉพาะการเพิ่มฟังก์ชันอย่างชั้นวางของ built-in ที่ช่วยให้ห้องน้ำดูเป็นระเบียบแล้วก็ใช้งานได้สะดวก โดยที่ไม่ต้องเจาะแขวนชั้นวางของ ขั้นตอนก็คือช่างจะก่อผนังเบิ้ลสองชั้นค่ะ การก่อผนังแบบนี้ถือเป็นเทคนิคที่จะช่วยสร้างชั้นวางของ built-in ที่แข็งแรงแล้วก็ทนทาน โดยช่างจะเลือกใช้อิฐมอญแดงสำหรับชั้นด้านใน เพราะว่ามีความแข็งแรงแล้วก็รับน้ำหนักได้ดี ส่วนชั้นด้านนอกจะใช้อิฐมวลเบาค่ะ เพราะว่าอิฐมวลเบาสามารถเก็บเสียงแล้วก็มีคุณสมบัติเป็นฉนวนกันความร้อน จึงทำให้ผนังมีความทนทานแล้วก็ยังได้ห้องน้ำที่สวยงาม เพราะว่าไม่มีเหลี่ยมมุมเสารบกวนสายตา การก่อผนังแบบนี้นะคะ ต้องคำนึงถึงการเว้นช่องสำหรับวางของตั้งแต่เริ่มต้นออกแบบก่อนเริ่มการก่อสร้างค่ะ เพื่อให้การสร้างชั้นวางของ built-in มีตำแหน่งที่ลงตัวสวยงาม เพื่อให้ได้งานที่ออกมาสวยงามตรงตามความต้องการ ห้องน้ำห้องนี้นะคะมี Walk-in Closet ในตัวค่ะ เชื่อมต่อสะดวก เหมาะสำหรับการจัดเก็บเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัว ช่วยเพิ่มความเป็นระเบียบและความสะดวกในการใช้งานหลังจากการอาบน้ำ เป็นความใฝ่ฝันของสาวๆยุคนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ เป็นห้องครัวขนาดมินิค่ะ ตกแต่งสไตล์มินิมอล เหมาะสำหรับที่จะเป็นครัวเบานะคะ ชุดอ่างล้างจานเป็นระบบมัลติฟังก์ชันค่ะ มีแผงควบคุมเป็นจอดิจิตอลเลือกปรับอุณหภูมิน้ำได้ ระบบจ่ายน้ำเป็นแบบเปียโน เตาแก๊สเป็นแบบฝังเคาน์เตอร์นะคะ ติดตั้งพร้อมกับเครื่องดูดควัน ในส่วนของระบบระบายอากาศของห้องครัวนี้นะคะ จะมีทั้งหน้าต่างระบายอากาศ ประตูห้องครัวที่สามารถจะเปิดเชื่อมต่อกับลานซักล้างได้ แล้วก็เป็นประตูบานเปิดพร้อมมุ้งลวดดีไซน์สวยทันสมัยมากๆเลยนะคะ สามารถเลื่อนเกล็ดบานกระจกขึ้นลงระบายอากาศได้โดยที่ไม่ต้องเปิดประตูค่ะ สะดวกปลอดภัยแล้วก็ประหยัดพลังงานอีกด้วยค่ะ ถังแก๊สแล้วก็ถังดักไขมันนะคะ มีการจัดสรรพื้นที่ให้เหมาะสมค่ะ ถังแก๊สจะถูกวางแยกไว้ในห้องเล็กๆด้านหลังครัวสำหรับวางถังแก๊สค่ะ ทำให้การเปลี่ยนถังแก๊สสะดวกสบายมาก โดยที่คนส่งแก๊สไม่ต้องยกถังเข้ามาภายในบ้านนะคะ ส่วนถังดักไขมันเป็นแบบฝังค่ะ ช่วยประหยัดพื้นที่ใต้ซิงค์ทำความสะอาดง่าย แล้วก็ไม่มีกลิ่นรบกวนภายในบ้านด้วย โซนลานซักล้างนะคะ ก็ยังคงความมินิมอลอยู่ค่ะหลังคากันสาดจะเป็นหลังคาไฟเบอร์กลาสโปร่งแสงลอนฟูจิสไตล์ญี่ปุ่น ให้แสงธรรมชาติแล้วก็ให้ความรู้สึกโล่งโปร่งสบายในการใช้งาน หลังคารุ่นนี้จะป้องกันรังสี ยู วี ได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เสียงไม่ดังรบกวนขณะฝนตก ปั๊มน้ำและถังเก็บน้ำนะคะ เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ สมาชิกในบ้าน สองถึงสาม คน เพราะฉะนั้นจะใช้ปั๊มน้ำแรงดันคงที่ขนาด สองร้อยห้าสิบ วัตต์ค่ะ จะเหมาะกับบ้านที่มีเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำร้อน เพราะว่าความดันของน้ำจะคงที่ไม่เกิดการสะดุดกระตุกระหว่างใช้น้ำ ในส่วนของถังเก็บน้ำนะคะ เป็นถังเก็บน้ำคุณภาพดีป้องกันไม่ให้เกิดตะไคร่น้ำขนาด หนึ่งพัน ลิตรค่ะ พื้นที่ด้านข้างบ้านนะคะ จากพื้นดินที่อาจจะทำให้บ้านดูธรรมดา ได้เลือกปูแผ่นทางเดินด้วยแผ่นสแตมป์เพปค่ะ ทำให้บ้านดูเรียบหรูสวยงามมากขึ้นและยังสะดวกสบายในการเดินรอบบ้าน ข้อดีของแผ่นสแตมป์เพปนะคะ ก็คือว่าอนาคตหากว่าพื้นมีการทรุดตัวลง สามารถที่จะรื้อแผ่นกระเบื้องออก ตบดินให้แน่น แล้วปูแผ่นกลับไปใหม่ได้ ส่วนด้านข้างอีกฝั่งค่ะ จะเป็นพื้นที่สำหรับจัดสวน ทำน้ำตกจำลอง เลี้ยงปลาคาร์ฟในอนาคตค่ะ รั้วและประตูรั้วหน้าบ้านตกแต่งสไตล์โมเดิร์นให้เข้ากับตัวบ้านค่ะ วัสดุตกแต่งเป็นอิฐบล็อกช่องลม เป็นจุดเด่นสะดุดตาที่ช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับบ้านหลังนี้ อิฐบล็อกช่องลมรุ่นนี้นะคะ มองจากภายนอกจะไม่สามารถเห็นภายในได้ แต่ให้ลมผ่านได้ และยังให้ความเป็นส่วนตัวกับผู้อยู่อาศัยในบ้านด้วยนะคะ ประตูรั้วเป็นอลูมิเนียมสีดำสไตล์โมเดิร์น เป็นระบบควบคุมการเปิดปิดประตูผ่านมือถือค่ะ ในโซนของโรงจอดรถนะคะ เป็นโรงจอดรถสไตล์โมเดิร์น ทรง slope ด้านเดียว สามารถจอดรถได้สองคัน ถูกออกแบบมาให้ซ่อนรางน้ำฝนไว้ด้านหลัง เพื่อความเป็นระเบียบสวยงาม มุงหลังคาด้วยแผ่นไวนิลสีขาว พร้อมกับปูพื้นโรงจอดรถด้วยกระเบื้องปูพื้นค่ะ เพราะว่ากระเบื้องปูพื้นจะมีความแข็งแรงทนทานอยู่นานแล้วก็ดูแลรักษาง่าย ในส่วนของสีน้ำมันทาโครงเหล็กนะคะ ใช้เป็นสีน้ำมันสีดำด้านค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ โดดเด่นด้วยดีไซน์สไตล์โมเดิร์นที่ทันสมัย การตกแต่งที่พิถีพิถันด้วยวัสดุคุณภาพสูง ทำให้บ้านดูเรียบหรูและตอบโจทย์การใช้งานอย่างครบครัน หากคุณกำลังมองหาแบบบ้านสวยๆที่สร้างด้วยความใส่ใจ มีมาตรฐานสูง งานดีมีคุณภาพ บุญทวีก่อสร้าง หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า พร้อมให้บริการค่ะ รับประกันการก่อสร้างที่ดีเยี่ยม ใส่ใจทุกรายละเอียด จองคิวสร้างบ้านกับเราวันนี้เพื่อรับสิทธิพิเศษก่อนใคร แล้วมาเป็นเจ้าของบ้านในฝันไปด้วยกันนะคะ